นาฬิกาชีวิต กลไกชีวิต มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกันเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ระบบร่างกายเราจึงถูกไขลานไปพร้อมๆกับการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม กลไกควบคุมการทำงานของร่างกายเป็นระบบที่ทำงานเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน หรือที่เรียกว่านาฬิกาชีวิต มนุษย์เรามีตาดวงที่สามที่เชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมนั่นก็คือต่อมไพเนียลค่ะ ที่ทำหน้าที่รับรู้การเปลี่ยนแปลงของแสงจากธรรมชาติ ทันทีที่แสงหมดลงต่อมไพเนียลจะกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนินให้หลั่งแล้วร่างกายจึงจะเริ่มง่วง เพื่อเข้าสู่กลไกการพักผ่อน แม้การนอนจะเป็นกลไกในการพักผ่อน แต่ในระหว่างที่เรานอนกลับเป็นช่วงเวลาที่หลายๆระบบเริ่มทำงาน สร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ รวมไปถึงกระบวนการกำจัดของเสียในร่างกายค่ะ ทุกระบบร่างกายเชื่อมโยงกันอัตโนมัติ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ทั้งร่างกายและสภาพแวดล้อม หากระบบใดระบบหนึ่งทำงานเพี้ยนบกพร่อง รวมไปถึงเวลาในการทำงานที่เคลื่อนไปย่อมส่งผลต่อการทำงานของระบบอื่น รวมถึงอาจนำไปสู่ความผิดพลาด ซึ่งหากเกิดบ่อยครั้ง ย่อมนำไปสู่ความเจ็บป่วย ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพระยะยาวนะคะ แต่หากเราสามารถดูแลให้กิจวัตรของเราสอดคล้องกับธรรมชาติ และกลไกของนาฬิกาชีวิตได้ ย่อมส่งผลให้สุขภาพเราดี ยืดช่วงเวลาที่จะเกิดการเสื่อมโทรมของร่างกายออกไปได้อีกค่ะ มนุษย์กับธรรมชาติไม่เคยแยกขาดจากกัน รู้ความสัมพันธ์ของร่างกายและสภาพแวดล้อมแบบนี้แล้ว อย่าลืมดูแลให้กิจวัตรเราเป็นไปให้สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิต เพื่อสุขภาพที่ดียืนยาว เฟิร์นจะอัพคลิปนาฬิกาชีวิตแยกย่อยเป็นระบบในคลิปต่อๆไปให้ อย่าลืมกดติดตามเฟิร์นและเปิดการแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิต เพียงพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ พิมพ์คำว่านาฬิกาชีวิตค่ะ เฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามสาระการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ